สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้พาชะอมมาทำไมนะคะ วันนี้นะคะนุกมาชวนเพื่อนๆทำนะคะ รวมถึงมาดูประโยชน์ 9 ข้อที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณกินชะอมเป็นประจำนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับร่างกายคุณอย่างไรนะคะ
ค่ะทีนี้เรามาดูประโยชน์ของชะอมนะคะ ชะอมที่มีราคาสูงในประเทศไทยนี่แหละค่ะ แต่มีประโยชน์เยอะมากๆนะคะ โดยเฉพาะสาวๆที่จะกำลังจะเข้าวัยทองนะคะ หรือผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ซึ่งประโยชน์เนี่ยมีเยอะมากๆนะคะ เราไปดูประโยชน์ตัวแรกกันเลยค่ะบำรุงสายตานะคะ เพราะชะอมนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน A ช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้อย่างดีมากๆค่ะ ซึ่งเจ้าวิตามิน A นี้ส่วนมากคนจะขาดกันนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้เราจะใช้มาสมาร์ทโฟนกันบ่อยมากๆเลยนะคะทำให้สายตาเราอ่อนล้า ซึ่งชะอมช่วยได้ค่ะ 2 ค่ะ มีใยอาหารสูงนะคะ จึงช่วยระบายท้องแก้ท้องผูกนะคะทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ซึ่งเมื่อระบบขับถ่ายดีขึ้น อย่างน้อยๆนะคะ โรคมะเร็งลำไส้ก็ไม่มาเยือนเรานั่นเองค่ะ 3 ค่ะ ลดความร้อนในร่างกายค่ะ ด้วยการนำยอดมารับประทาน ส่วนนี้เป็นส่วนที่นิยมรับประทานมากที่สุดนะคะ จะช่วยลดความร้อนในร่างกายในช่วงเมษายนนี้ได้ดีมากๆค่ะ 4 ค่ะ ช่วยขับลมในกระเพาะอาหารนะคะ ช่วยลดลมในกระเพาะทำให้คลายอาการจากท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ เมื่อเรากินและนั่งนะคะ เป็นเวลานานๆเนี่ยทำให้ลมในกระเพาะมีมากยิ่งขึ้นนะคะ ชะอมช่วยได้แน่นอนค่ะ อันนี้นะคะอีกข้อหนึ่งนะคะบำรุงเส้นเอ็นนะคะ ป้องกันไม่ให้เส้นเอ็นเสื่อมได้ง่ายนะคะ จะช่วยให้เส้นเอ็นแข็งแรงนะคะ อายุเยอะๆข้อเข่ามีปัญหาแน่นอนนะคะ เส้นเอ็นยึดเส้นเอ็นยึดกันเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ ตัวนี้สำคัญมากนะคะสำหรับผู้หญิงวัยทองนะคะ แคลเซียมสูงค่ะ เป็นผลดีกับผู้หญิงวัยทองที่ เป็นผลดีมากๆเลยนะคะสำหรับผู้หญิงวัยทองที่กำลังเข้าสู่สภาวะกระดูกพรุนนะคะ ชะอมสามารถช่วยได้ค่ะ เพราะอุดมไปด้วยแคลเซียมที่มีผลดีกับกระดูกและฟัน ซึ่งดีพอๆกับนมเลยค่ะ แต่บางคนไม่ชอบทานนมทานชะอมได้ค่ะ ต่อไปนะคะ รักษาการอักเสบนะคะ การอักเสบที่ลิ้นนะคะ บางคนเนี่ยลิ้นเป็นฝ้านะคะ ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ ชะอมมีสรรพคุณช่วยได้แน่นอนค่ะ และลดอาการผื่นแดงค่ะ และที่สำคัญนะคะ ชะอมมีฟอสฟอรัสสูงค่ะ ฟอสฟอรัสจะช่วยให้วิตามินต่างๆทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่จนคุณคาดไม่ถึงค่ะ อุดมไปด้วยธาตุเหล็กค่ะ ชะอมนี่อุดมไปด้วยธาตุเหล็กนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นโลหิตจางมากๆนะคะ ช่วยในการบำรุงเลือดนะคะ ช่วยระบบการหมุนเวียนไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ชะอมป้องกันโรคนะคะ เนื่องจากชะอมมีวิตามินซีสูงปรี๊ดนะคะ ชะอมมีฤทธิ์เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายนะคะ การป้องกันโรคต่างๆ ก็ง่ายขึ้นโดยเฉพาะภาวะโควิดอย่างนี้นะคะ อย่าทำให้ร่างกายเราอ่อนแอค่ะ ข้อต่อไปนะคะชะอมมีเบต้าแคโรทีนสูงนะคะ ซึ่งสามารถต่อต้านการเกิดมะเร็งนะคะ และช่วยป้องกันโรคหัวใจนะคะ อีกทั้งยังช่วยนะคะบำรุงผิวพรรณให้ดูมีน้ำมีนวลอ่อนเยาว์ไม่แก่ง่ายนั่นเองค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ ที่มาคู่กับชะอมนะคะ ชะอมนะคะ ช่วยบำรุงให้เส้นผมเงางาม มีน้ำหนักเป็นธรรมชาติลดการแตกปลายของเส้นผมได้นั่นเองค่ะ
ไปค่ะทีนี้นะคะเราก็ต้องเตรียมในส่วนของชะอมก่อนนะคะ ค่ะทีนี้เราก็ไปล้างชะอมเรียบร้อยแล้วนะลักษณะอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวเราก็จะใช้ไข่นะคะไข่ค่อนข้างเบอร์เล็กนิดนึงนะช่วงนี้ไข่หายากนะคะก็ใช้ไข่อยู่ที่4ฟองนะคะ เพราะมันต้องการความหนานะแล้วเราก็ใช้น้ำมันน้อยนะคะ แล้วก็ใช้น้ำปลาโลโซเดียมค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างในบ้านไม่ควรทิ้งนะเหมือนไข่อย่างเงี้ยเราก็ทำประโยชน์อย่างอื่นได้นะคะไม่อยากให้ทิ้งเลยนุ้งไม่อยากให้ทิ้งเลยนะ เอาไปทำปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้เราต้องใช้เงินอย่างประหยัดกันนะย้ำเลยนะแล้วก็เพราะว่าหนึ่งเรากักตัวด้วยรายได้ไม่มีถึงรัฐบาลจะให้เราแต่ก็แค่3,000ละ3ล้านรายนะคะซึ่ง ไม่รู้ว่าใครจะลงทะเบียนทันมั่งอย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะคะค่ะทีนี้เราก็ใส่น้ำปลาโลโซเดียมไปเนาะตามชอบนะคะ ส่วนชะอมนะคะให้หั่นสั้นๆนะ คือพอเราได้อย่างเงี้ยเราต้องเด็ดสั้นๆเลยนะคะเพื่อที่จะได้แบบ เพื่อจะได้ไข่ที่สวยงามนะและกลม นะคะเราไปทอดกันนะคะ ซึ่งน้ำมันที่เราใช้นะคะก็ให้แนะนำว่าเป็นน้ำมันมะกอกนะใส่นิดเดียวพอค่ะนะคะพอเคลือบกระทะนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราใช้นี่นะคะ เพื่อที่จะให้มันสุกนะคะทั่วถึงนะคะแล้วก็เร็ว เหมือนกวนอ่ะเหมือนไข่กวนประมาณนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอขอบมัน นะคะ เดี๋ยวเราขอบ เดี๋ยวรอขอบนะคะ ให้มันขึ้นก่อนสักนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกกลับด้านกันนะคะ จะพลิกกันนะคะ พอขอบมันเริ่มขึ้นแล้วเนาะ เอาละค่ะนั่นเลยต้องมือโปรนะนุกพลิกเองไม่ค่อยเก่งคุณเอจะเก่งกว่านุกนะคะ ทีนี้เรารอสุกอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วเราจะพร้อมเสิร์ฟกันนะคะ แบบนี้นะคะจะไร้น้ำมันเลยนะคะ เป็นไข่เจียวชะอมที่ไร้น้ำมันนะคะ เหมาะกับสุขภาพดีๆนะคะ และก็เอาไขมันดีนะคะ จากน้ำมันมะกอกเข้าร่างกายกันค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันนะคะ ซึ่งมันเป็นเมนูง่ายๆนะคะในสไตล์ Easy Home นะคะ แถมได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ เป็นเมนูอาหารสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวนุกจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะ เดี๋ยวนุกจะให้ดูความหนาของมันนะคะ ว่าหนามากนะคะ แถมไร้น้ำมันนะคะ บอกเลยค่ะว่าเมนูนี้ไม่ควรพลาดที่จะทำทานกันเนาะในช่วงอย่างนี้นะ แต่ถ้าเราออกไปไม่ได้เราก็มีเมนูอื่นนำเสนอกันอีกนะคะอยากให้ทุกคนสุขภาพดีกันนะคะ สุขภาพดีตั้งแต่วันนี้นะ ก็สู้ภัยสู้โรคกันได้นะคะ เอาละค่ะนะอันนี้เห็นไหมอันนี้ไม่เห็นความหนานะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นถึง curve ของความหนานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ มีประโยชน์มากนะคะสำหรับชะอม ไข่เจียวชะอมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ